สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันสิ้นสุดสัปดาห์นะคะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนธันวา แล้วก็เป็นถ้าทางยุโรปก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เทศกาลของการขอพรนะคะ แล้วก็พี่ต้นไม้เชื่อว่าทั่วโลกก็จะมีเทศกาลคริสต์มาสนะคะ มันเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ และก็เป็นเทศกาลแห่งการขอพรในส่วนตัวของพี่ต้นไม้ พี่ต้นไม้มีความเชื่อว่า อืม เมื่อเราขอพรในเดือนนี้ หรือช่วงในเดือนที่จะเข้า เข้า เข้าปีใหม่นะ เป็นเดือนธันวานะคะ เป็นช่วงฤดูของการขอพร แล้วก็พี่ต้นไม้จะแนะนำวิธีขอพรให้ได้ผลนะคะทุกท่าน อือหือ ขอพรให้ได้ผล พี่ต้นไม้ทำมาแล้วนะคะ พี่ต้นไม้อยากจะบอกนะคะ ถ้าใครแบบอยากจะขอพรแล้วได้ผลนะคะ ให้ขอแบบนี้นะคะ เราขอพร เราอย่าขอแบบตอนที่เราทุกข์ใจนะคะ ให้เราขอตอนที่เรามีความสุข อืม ไม่ใช่แบบ ได้โปรดเถิด ประทานพรให้ลูกด้วยเถิด ขอพรด้วยความทุกข์ใจเราจะไม่ได้นะคะ การขอพรให้เราขอตอนที่เรามีความสุขแล้วก็มีพลังนะคะ และทุกๆครั้งที่เราขอนะคะ ให้เรามั่นใจว่าเราได้สิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้จินตนาการว่าเราได้แล้วนะคะ คือพี่ต้นไม้ลองทำแล้ว เออ แล้วพี่ต้นไม้ก็ได้หลายครั้ง พี่ต้นไม้ลองขอพรว่าวันนี้ขอให้โชคดี ให้มีเงินมาจากไหนไม่รู้นะ อยู่ๆนะ แบบมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลย <laughs> สามีนะ เอาเงินมาเสียบไว้ตรงกระเป๋าพี่ต้นไม้นะ แบบโคตรดีใจเลย ห้าสิบ ยูโร ก็บอกว่า อะไรนะ สุขสันต์เทศกาลคริสต์มาสที่รักเธอจะไปซื้ออะไรเขาให้ของขวัญไง คือเพราะว่าคนที่นี่นะเขาจะให้ของขวัญเนาะ แบบคือพี่ต้นไม้ลองแบบ เออ ขอพรแบบว่าให้ได้ในสิ่งที่ได้พี่ต้นไม้หลับตานะ ตื่นมาตอนเช้า คุณสามีนะ เอาเงินเสียบไว้ตรงกระเป๋า ห้าสิบ ยูโร โคตรดีใจเลยวิ่งไปกอดหอมแก้มเขาเลย เนี่ยแหละ ขอพรนะ เราต้องขอตอนที่เรามีความสุข แล้วก็ให้เราคิดว่าเราได้สิ่งนั้นมาเรียบร้อยแล้ว เราจะได้จริงๆนะ ทดลองดูนะ แต่ว่าพี่ต้นไม้ขอเน้นย้ำนะ เราต้องมีความสุข ตอนขอพร เออ ตอนขอพรเราต้องมีความสุขเบิกบาน ไม่ได้ ไม่ได้ขอพรตอนที่เราเศร้าใจ ไม่ได้ร้องไห้ ได้โปรดอะไรนี่ไม่ ไม่ ไม่เอานะ คือแบบ ตอนที่เรารู้สึกดีแล้วก็แบบ happy อ่ะเออขอเลยแล้วเราได้ และเคล็ดลับนะคะ ให้เรานึกถึงว่าเราได้สิ่งนั้นแล้วในหัวเรานะ เราจะได้ลองทำดูนะคะ แต่เราต้องมีความเชื่อนะคะ ความเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวเรา เราต้องเชื่อว่าเราต้องได้เงินห้าสิบยูโรจากสามีแน่นอนนะคะ ไปทดลองทำดูนะคะ ถ้าใครทำสำเร็จนะคะ พิมพ์ให้พี่ต้นไม้เห็นด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็โชคดีในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ